สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ หากทาง Meta แสดงโฆษณาในคลิปสั้น Reels ที่เข้าเกณฑ์ ทาง Meta จะมีส่วนแบ่งรายได้อย่างน้อยๆ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับเรานะครับ ทาง Meta จะจ่ายเงินให้กับเราโดยอิงจากจำนวนการเล่นคลิปที่เข้าเกณฑ์ทั้งหมด รายได้โดยประมาณก็จะโชว์อยู่ที่เครื่องมือการสร้างรายได้ ในส่วนรายได้จริงอาจจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับว่าเราละเมิดนโยบายส่วนไหนหรือไม่นะครับ และในวันนี้นะครับมาต่อกันที่ข้อกำหนดใหม่ที่จะเริ่มมีผลบังคับใช้ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ นั่นก็คือข้อกำหนด J อย่าลืมแบ่งปันสิ่งดีๆมีประโยชน์ไปให้มือใหม่หลายๆคนได้รู้ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ข้อกำหนด J สำหรับเนื้อหาใดๆที่มีการแสดงโฆษณาโดยใช้เครื่องมือโฆษณาและเนื้อหาที่ Meta แสดงโฆษณาซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์และเฉพาะในกรณีที่เราปฏิบัติตามกฎเหล่านี้ทุกข้อทาง Meta จะมอบส่วนแบ่งรายได้สุทธิที่เหลือจากเนื้อหานะครับดังกล่าวโดยทาง Meta จะเป็นผู้กำหนดแต่เพียงผู้เดียวตามที่ระบุไว้ในเครื่องมือโฆษณา รายได้สุทธิหมายถึงจำนวนเงินที่ Meta เรียกเก็บจากผู้ลงโฆษณาตามจริงสำหรับโฆษณาที่แสดงในเนื้อหาที่เข้าเกณฑ์จะต้องหักลบด้วยเงินที่หักจากการฉ้อโกงใดๆหรือการละเมิดกฎอื่นๆการละเมิดข้อกำหนดหรือนโยบายของทาง Meta หนี้ศูนย์เงินคืนจากการปฏิเสธการชำระเงินเงินคืนค่าธรรมเนียมการประมวลผลบัตรเครดิตตลอดจนค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายใดๆที่ต้องชำระให้แก่บุคคลที่สามเงินที่ต้องชำระให้แก่บุคคลหรือสิทธิผู้ถือสิทธิ์คนที่สามในเนื้อหาของเราโดยทั้งหมดนี้จะพิจารณาจากรายการข้อมูลและตัวเลขของทาง Meta เท่านั้นและไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโดยเกี่ยวข้องกับเนื้อหาใดเนื้อหาหนึ่งหรือเนื้อหาอื่นของเราที่มีการแสดงโฆษณาเครื่องมือโฆษณาหรือไม่ก็ตามภายใต้ข้อกำหนดเหล่านี้และในกรณีที่เราได้กรอกแบบฟอร์มหรือมอบเอกสารใดๆที่ Meta ขออย่างถูกต้องตามเวลาที่กำหนดให้แก่ Meta เพื่อกำหนดการชำระเงินให้แก่เรานะครับนอกจากนี้ยังมีเงื่อนไขหากเรามีการแก้ไขข้อมูลการรับเงินก็จะมีการชำระเงินล่าช้าภายใน สามสิบ วันนะครับโดยประมาณหลังจากสิ้นเดือนปฏิทินนะครับนอกจากนี้นะครับในกรณีที่เงินคงค้างของเรานะครับมีมูลค่าน้อยกว่าหนึ่งร้อยดอลลาร์เหรียญสหรัฐนะครับในกรณีที่เราอยู่นอกสหรัฐอเมริกานะครับทาง Meta ก็ขอสงวนสิทธิ์ในการชำระเงินดังกล่าวในรอบเดือนถัดไป หรือรอจนกว่าเงินเราจะสะสมครบอย่างน้อยๆหนึ่งร้อยเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับ สรุปก็คือนะครับทาง Meta จะมีส่วนแบ่งค่าโฆษณาให้กับเราอย่างน้อยๆ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่เนื้อหาของเราเข้าเกณฑ์และหากมีโฆษณาเข้ามาวางนะครับในส่วนของรายได้ก็จะคิดจากยอดวิวจำนวนการเล่นทั้งหมดในเนื้อหาที่เข้าเกณฑ์นะครับส่วนรายได้สุทธิหรือรายได้จริงก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราต้องมีส่วนแบ่งค่าใช้จ่ายให้กับค่าลิขสิทธิ์เพลงหรือในส่วนลิขสิทธิ์อื่นๆที่เราใช้อยู่หรือไม่นะครับหรือมีเนื้อหาที่ละเมิดอยู่หรือไม่นะครับในส่วนการโอนเงินก็จะได้รับโอนเมื่อมียอดสะสมขั้นต่ำครบหนึ่งร้อยเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับและในกรณีที่ยอดเงินเราไม่ครบหนึ่งร้อยเหรียญก็จะขึ้นคำว่ารายได้ถูกระงับซึ่งหลายคนอาจจะตกใจว่าเป็นเพราะอะไรจริงๆแล้วคือเราต้องสะสมให้ครบในรอบเดือนถัดไปหรือรอให้ครบในรอบบิลถัดไปนั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่ทุกๆท่านนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ